เดี ð, desaf, ๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถามเนี่ยเคยพลาดปะเคยเคยเคยไปยังไหนพลาดเนี่ยตกเลยวะหรือว่าเขาเฮียเฮ้อฮ้อเขาโอ้ยเมื่อคืนนี่สุดหนาวเลยเวนหนาวธรรมดาเลยโคตรหนาวแต่บ้านมีถุงนอนนี่โอ้อยู่ยากอ้าวเป็นยังได้ บตื่นแล้ววะผู้งามอยู่เนาะเน่ะเป็นกำลังแซวเข่อนว่าแซวอย่างเงี้ยฮเซลอย่างนี้ยิบอย่างเขินไปเหตุเสือหรือเหตุสินรือเหตุหยังของมง เฮ็ดเฮ็ดไดทุกอย่างบูได้เฮ็ดโปรได้ทุกอย่างนี่นะต้องได้ย่างเดียวเฮ็ดโปได้ทุกอย่างแม่นบ่ะน้องสาวนี่ซื้อหนูเด้อบูแมนหนูพุกกับบูแมนเด้อหนูหน้ากับบูแมนซื้อหนูคนว่าน้องสาวหนู กะเป็นเคลื่อนว่าศิลปะดวลลายของซนเผามงเขาเสร็จกันเดี๋ยวนี้เอาไปติดใส่หยังบาหน่อยติดใจเนี่ใส่เสื้อหรือใส่สิ่นใส่ใส่แอลโอ้ใส่แอลเอาติิดใส่่แอเพนจะไปติดใส่แอล่นว่าติดใส่แอลให้มันงาม ที่เอลแล้วงามเหมือนกันอเอินลายอย่างหูบอนี่ที่เจ้าเห็ดอยู่นี่เฮ้บหูว้าวเห็ดก็ยังบ้หูอีกแล้วเห็ดได้จังไ้สน่ะเห็ดได้ยังไงบ้หูลายอะไรเป็นี่นะเดน้องสาวคอยนี่เราแข็งแหงเด้ <c oughs> เห็ดกินกะแกงขีสสลิงกะแกงขึ้นพูกะแกงยิบป,ปักทักห้อยกะแกงอ่อาปุ้ใดสซื้มาเป็นผัวเนี่ยคือให้ดีเลยขันบุเก็งคือเรายาคืดเราอ่ะเออยาคืดถ้าผู้ใด้ปุมาเป็นสื้อมาเป็นผัวนะ่ะต้องเก่งคือเราเราจังส้ออ๋เราอ่ะเมนบ้แม่นบ้าเนีคนขี้ห้ก็เอาอยู่ว่ะโบป,ปาก แสดงมาคนที่ให้ก็ได้แต่ถื่อใจแล้ว <laughs> ม,ม, <laughs> มันก็สิเป็นเยนเกอน่าเป็นวิถีชีวิตแล้วก,การสืบทอดต่อกันมาเรื่องของการยิบปักทักห้อยต่งตางๆโดยที่ว่าบดีบดีบอบบด,บบดีสอนกันยากมันอยู่ในสายเลือดคือกันครับถ้าพ่อแม่เฮานี่ตำหกเตำเป็นแพรเป็นเฮาก็สามารถจะเหตุได้เพราะว่ามันซึมซับเห็นเป็นเหตุคู่ๆๆมือคู่มือนี่ก็คือกันแมนบ่ แมนบ่แมนบ่แมนอืเอาอ้ยหนอน้องสาว,สาวาก่อยอยากอายหน่อยห,หนึ่งเลยแต่ว่าเล่าไอา้เนี่ยตอนเราไอา้เนี่ยตอนเราเขินเนี่ยงามงามหัว <c oughs> ส้นใดเรากยเป็นยังไงรังคาหัววะเบียดทางไหนเบียดทางไหน ทั oh, ้งนอกแข็งโอ้ทั้งนอกแข้งทั้งในเปียกโอ้ปวดขาแล้วสนานเดียวนี้นะโอ้ยพันโบดึงขาเต้นออกมามันอันนี้ตึงๆสก่อน์พันบบตึงแล้วหน้ามันกับหงมันก็เขาบบนี่นะ <c oughs> ดิบกาแฟเด้อดิบกาแฟเ <c oughs> ด้อสิไปเขาครัวก่อนว่าม้นนี้อยู่ครัวมีอย่างก,กิน มินีิเฮ็ดอย่างกินแน่เออฮะอบควายโอ้เด็กตัวใหญ่บว่ควายนะ่ะนี่ไอเลี้ยงเขาเดินดนี่เด้อคนพงงามอืมวันนี้เป็นอบควายให้กินเพื่นวะอ๋อสักเครื่องแต่เศร้ามนหนาวเนาะอ่ามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิง่งเข็งหนาวอยู่แล้วเนาะ เพิ่นกำลังซักเครื่องพระด่านก็ต้องมาเบิงเจก,ก่อนว่าเพิ่นสิมีการอบควายอย่างไรเฮากินอันนี้บดปล่อยเมืองผู้เต่เศ้าด้ยดนี่ไปเบิงทะเลหมอกสีผ้าปูที่นอนก็สีส่งเพื่อนนี่สีเดียวกันด้นี่นะเแม่นเอาผ้าปูที่นอนมาตัดส่งเ่า <c oughs> <c oughs> เ่นเาผ้าปูที่นอนมาตัดส่งวะ หรือว่าเอาส่งมาตัดผับบูที่นอนแล้วมันต่างกันยังไงเราวะแต่ละลมือลอดตายพอเราด้นน่แต่เราบบทรงเขา่าทรงน้ำแบบเรียบร้อยเแขก,กมาแต่ละเถื่อ้นหาวว่าแต่เ่้เนี่ยเห็นตื่นตเตเส้าปุ้งแป้งปุงแป้งปุงแป้งเตไในครัวซักเครื่องเนี่ยเรื่องเลรอวะ เรื่องแล้วเรื่องแล้ว่าหนาวแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเพลินนี่นเดี๋ยวป้อยนีะ,นะ,นะไปเข้าขั้วบ้านนี่ ไปเบิ่งกันดูอบควายมัน,นเป็นแนวไหนอบควายมันคือกันกับอบงวัวบ่ถ้าเอาสิบเอ็ดสายแบ่นี้นะไปส่งเขา,เขาโอ้ไปส่งข้าวคีซสลิงไปส่งเขาปะโทษเนาะขากัขกขักขักอืมเอมไปส่งข้าวกับน้องเขาไหม ไปส่งข้าวกับน้องเขาไหมนี่นะครับหนักสลิงเดือดสลิงอ่าแน่ <laughs> น้องเขาจะไปแล้วนะ <c oughs> ไกลเปไ็นไรไปนี่ฮะใส่เวลาไปยักษ์สมองประมาณหนึ่งสมองดิง่งหนึ่งสมอง <c oughs> อ๋อไปเจ้าสีขี่สลิงไป <c oughs> ขี่สลิงไปแล้วไปส่งเขาแขกเหรอไดโอ้ปย่านเหี้ยวอ,ะ <c oughs> อ่ะบ่อะมองขี่สลิงไก่บ่จากนี้ไป ยังยังจะรักเฮ้ยอ่าวบุฮูบุฮูยางขโมอก็ต้องฮูแล้วเนาะ <c oughs> อ่าป่าป่าเป็นการเพื่อนว่าอ่าการบริการแขกเพราะว่าแขกไปเมื่อวานเนื้เนาะเออโมเมนแขกฝรั่งเออเจ้าคนไปเมื่อวานนี่แปด <c oughs> คนโปด <c oughs> ค <c oughs> โอ้ไปแปดคนมีไก่ไหมครับคนหนึ่งเป็นเก้า <c oughs> เออย่องางย่งางย่างสีวเบิ่งพิน่นตอนพ่นคีสลิงพร้อมแล้วก็เป๊เข่าพร้อมนี่นะเดี๋ยวนี้นะพามันจะเป็นแนวใดมันจะไปส่งแขกถ้าแขกมาน้องก็ได้เฮ็ดทังซี่ว่ะแต่แขกมาน่องก็ได้ไปสง่งเขาเนี่ยนี่มันบอกอ๋อต้องเฮ็ดเวียกกับเพิ่นนี่ มาจีบีก네ันหรอเหตุได้อันหนึ่งปีหนึ่งปีแล้วแม่เหลวกะมังก็มันก็มันจะได้บานโควิดบานหรอหมอโควิดเรายุดโซ่ก่อนอ่าโควิดเราบ่ได้ไปบ่ได้ไปส่งแขกไมอนี้อาหารเช้าเพิ่นนี่ยไมมีอย่างแน่มื้อนี้ฮะฮะ เอาหูบอกเอานอกปมนคนแตกเองมะแมนวะฮะขวพักาก็ขับใครขวผก็ขวใครเออเด็กก็หูบอกเันอ่าภาษาขวบเออแล้วภาษาโมงเขาว่าอย่างว่าจังหดสักอ่ะฮะขวพั่ามามามาไอเป้สวยมา ถูกไปก็ได้ไปง่างย่บ้านานี่อเ,เออไปขัวพักขัวมักอือ้อนี่โอ้ไปส่งแขกบางทางเด้อทำผู้สมเลอบางทางไปนี่บ่ธรรมดา อยา,ากจะหน่อยเข้าไปเบิ่งว่าพันจีหนสลิงและกับเบ่เขา,าิเวิตแนวไดฮ <c oughs> อดแล้วมองขีสลิงบาดนี่นี่โอ้หอบนึงกลัวสิหอดออเตรียมนุงเครื่อง เป็นเพื่อนว่าเป็นกิจวยตดประจําวันเพิินในแต่ละมื้อแขกมาล่ะตอนซ้อกับสิเอาอาหารไปส่งแขกนี่นี่ตรงคีสดิ้งเ,เข้าไปทั้งหมดอยู่ซี่เซนน้ากันเพ่อนว่าข้าพเจ้าเราหอบเลยนี่เหมือนหอบธรรมดาหอบหลังแห <c oughs> น่ไผน้อยิงนกบดนี้น้อ ดีๆด้และอืมอ่ะพร้อมาเนี่ยนะตกใจอะไรบอกเป็นยังปลอดภัยด,ด้วยน้องเด้วยดีๆได้วยนี่เกาะกับเอาโทรศัพท์บุ๊กไซกระเป๋าไปน้องเออมันจเฮีอะไร โอ้ก่อเติมอีกครับนั่นแหละอ่าเดี๋ยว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 กสิไปถาม่ยเคยพลาดปะเคยเคยเยมันเป็นยังไงพลาดเนี่ยตกเลยวะหรือว่าเขาเฮีย เออเขาเฮียว่ะเลือดไหลผ่านเอาถามาเคยนี่น่ะเอาดีๆไอถามคือดีๆด้่นี่เคยมาส่นกันเคยเ่กันเขาโบเฮียวกับตัวเองโต๊กนี่น่ะแขกไม่ได้ยินเขาเลยมันบอกเออถามก่อนพลาดนะไหนเฮเขาเฮี่ยว่ะโบเขแล้วกเขาแล้วอ่าโอเคโอเคโอเคมีสมาธิเด้อ อ่าไอจีถ่ายไอจีายยูทูบได้บริเปไนนำมือนี่นะอ่าพร้อมบบบาาายยยบายอ่าวู้ไปแล้วอ่านโทรปุ๊บอ่าโทเสร็นี้บตอมกว่าสามร้อยเมตรแน่ยโมเห็นเลยวันนี้ อไปแล้วว้าฮอดบอจึ๊บนั่นเดะฮอดแล้วฮอดแล้วไม่ยินเสียงตกตุ่มเลยไม่นอนแล้ว <c oughs> มาทามาเคยพลาดบาพลาดเคยว่าสันโอ้คืดเอาแตนผสมนะ <c oughs> เอาก็ต้องก้าบคืนมาเนี่ มันก็นเป็นเพื่อนว่าเวียกของเพื่อนในการเฮ็ดก็บ,บริการแขกเรืยว,ว่านักท่องเที่ยวที่เขามานี่เป็นก็สิไปเสิร์ฟอาหารตอนเศ้าแน่ตอนแรงแน่ตอนแรงแขกมาใกล้กับสีผ้าแขกเนี่เขาไปมุงพักแล้วทั้งเพื่อนเองเขาก็เตรียมอาหารประมาณหามงแรงหรือว,ว่าสี่มงเกลงหามงเนี่ยก็เตรียมมาเข้าไปส่งแขก หมื่อวานนี่เห็นเพิ่นไปยุสองคนเมื่อวานนี่นะแต่ตอนซ้อเดี๋เพื่นไปไปผู้เดียวอตอนนี้จังมองนี่ส่งเขาง่าเจ็ดมองวันนั้นแขกจะกินข้าวก็ประมาณแปดโมงเพราะว่าตอนนี้แขกท่านมาท่าน,นตื่นโอ้ทะเลหมอกท่านผู้ชมเฮ้ยงามไรงามไรบิ่งทะเลหมอกเบิ่งทะเลหมอกงามสุดยอดเลยนี่ฮ่างามไรท่านผู้ชมทะเลหมอกตัดกับแสงแดดอีกโอ้เสิได้ดิ ถ้าเอาสุดขีสเสลิงมาเมื่อกี้นี่ไปน้ำเพลินนี่เห็นทะเลหมอกนี่งามสุดเลยนี่งามไรงามไรงามไรโอ้สุดยอดเลยตัวน,นี้เป็นปลาสงวนนำการอยู่ในของเขตของแขวงบโบแก้วสุดยอดงามไรไปยัางต่อไปนี่ก็ แขกะได้กินข่าวกับมันประมาณ8โมง8โมงเคืองเพราะว่านอนตามในเฮือนต้นไม้น่มกนา็สีอากาศดีบรรยากาศดีป็สินอนตื่นสวยหน่อยนึงฮ่า <g ül> เฮากลับคืนไปเบิ่งว่าอาหารเศ้าของเฮามื่อนี่ที่พันว่ายังก็อบควายอบควายคนว่ามันสิเป็นแนวใดไอะตดตอบสมเด้อ ว่นี่เดออบควายคุณบอกเป็นอาหารเศร้าที่ค่อนข้างจะเกินว่าวิเศษสุดมือนี่มีทั้งสั์ใหญ่มีทั้งสั์มีทั้งสั์น้อย แล้วก็ขาคว,วายมังเศร<ะ>้านี่ฮะข่าวควายมังเศร้านี่โอ้เด้อผู้ใดสิลมเราสิจีบเราน้่งขึนให้ดีๆเด้อเราข่าคว,วายมังเศร้านี่มาสั่นข่าวควายโมบไปสู้กินผู้ใดสิจีบสิลมนี่ต้องคึ้นให้ดีๆนานเอาที่ละเด็เป็นอาหาร ้าที่แซนวิเศษด้วยสีมือของน้องสาวเพื่อนหลังจากที่คาควายบังซ้าตอนตีซี่มาอบสูบโซ่ไอ้กินตอนเจ็ดโมงครึ่งมาเด้อกินข้าวเด้อบุสบูสุคนแต่ว่าเพิ่นบบก,กินละเพิน่นวะมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ สองวงวงเดียวพอเนาะวงใหญ่นี่วงสุนทลาพรนี่นี่วงกินข้าวถืงแล้วป่าเอาเอ็มมันยังกินได้อยู่วะน้องกินได้ยังกินได้เหรอจะได้มัน,น,นตั้งแต่เมื่อวานเลยนะต้องจัดก,การมันให้หมดนะอต้องสําเร็จโทษมันใช่ไหมเออไม่งั้นเสียแรงเขาแบกเป้ขึ้นมานะเอาให้หมดนะครับเอเอจะให้ดีก็แบ่งเขาสวยให้พี่หน่อยอ๋อ มามามากินเ้าน้ำกันเคลิร <c oughs> นว่ากินเข่าสามะคีตีวงสองวงนี่สุเลยก็จะขอลําลาทันู้สมไปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าข้าพเจ้าก็หิวเข้าขึ้นกัน <c oughs> อาหารก็จะมีนี่อบควายเนียนมะเขือแกงพักขขาเนีว้วอ่าสุดยอด ไฟอ่อนเลยลาไปก่อนเด้อสบายดี